สวัสดีค่ะ โมนาพาแซบ by โมนาค่ะ วันนี้โมนาก็ จิตอ่อนๆอีกแล้ว คือตัวลุ่มๆเนาะ พอตัวลุ่มๆแล้วก็มีความรู้สึกว่า ลองตรวจโควิดกันดีกว่า ชุดตรวจโควิดนี่หยิบมาจากสำนักงานเลยนะคะ จากที่ทำงานได้เลยเนาะ ที่นี่ เขาก็ ให้พนักงานสามารถหยิบมาตรวจเองได้นะคะ ถ้าเราไม่ มีความรู้สึกว่าไม่ค่อยดี <coughs> โมนายังมีไอและคันคออยู่ตลอดเนาะ ชุดตรวจของที่นี่ก็จะอยู่ในกล่อง แต่มันจะมีหลายลักษณะหลายแพ็กเกจนะคะที่อยู่ในกล่องเนาะ แล้วแต่ มันก็จะมีน้ำยาหัวเชื้ออย่างนะน้ำยาหัวเชื้อ น้ำยาเทส กล่องนี้ก็สามารถเจาะให้เป็นรูตั้งได้เลยนะคะ มันสามารถตั้งได้เนาะ เรายังไม่เปิดไงมันก็เลยโอเคเห็นไหมมันก็ไม่หลุดเนาะ ก็จะมีก้านพันสำลี มีคู่มือการใช้การทำการตรวจ คู่มือการตรวจ โมนาก็รู้แล้วว่าตรวจยังไง ที่นี่เขาก็ไม่เห็นจะเขาเรียกว่าอะไร หงายคอเยอะเนาะบ้านเรานี่เยอะเนาะแต่ที่นี่เขาก็ท่าปกตินะคะ เนี่ย เขาก็หงายท่าปกติเนาะ หงายคอปกติเลยอะ่ะ ก็จะมีถุงใส่ เชื้อถ้าว่า เขาเรียกอะไร เชื้อที่เราตรวจอะเนาะ มีถุงใส่ให้ด้วยนะ เปิดรอเลย อันนี้ก็จะเป็น ที่ตรวจ ฉีกเลยนะคะ ในที่ตรวจก็จะมีสารกันชื้นเนาะ โมนาวางไกลไปไหม โมนาขอขยับกล้องนิดนึงนะคะ ไกลไปเนาะ ใกล้เห็นแต่หน้าเลยค่ะ <laughs> ใกล้เห็นแต่หน้าเลย ก้านพันสำลีมันก็จะมีลูกศรให้เราอายมูเลอร์เสียงดัง ให้เราเปิดเนาะ เราเปิดเลยค่ะ แล้วก็เปิดตัวนี้รอเลยน้ำยา ปั่นเลยค่ะ เตรียมกระดาษทิชชู่ก่อน โมนาจามแน่ๆ ปั่นเลย นับไปเลยสักสี่ห้า เอ้ย เอ้ย น้ำหูน้ำตาออก เดี๋ยวเข้าไปเลยค่ะ ที่เราเอาออกก็ใส่ในช่องสำลีเหมือนเดิม แล้วก็ปิดฝาเลยเนาะ ปิดฝาเลยค่ะ น้ำหูน้ำตา หนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้าผ่านตัวทีไปได้นี่ก็ดีใจหน่อยๆแล้วนะ คือถ้าตัวทีนี่แสดงว่าเรามีอาการติดอีกรอบ แต่ตอนนี้ตัวทีผ่านเห็นไหมคะ มันจะ ไม่ อย่าเพิ่งหลงดีใจ มันก็ไม่ขึ้นเนาะ เห็นไหมพอมาถึงตัว C แล้วเนาะ ตรงตัว C เห็นไหมเส้นๆเริ่มขึ้นมาแล้วนะคะ แต่ตัว T ผ่านไปแล้วเนาะ ถ้าเรามีเชื้อตัว T นี่ก็จะชัดแจ๋วขึ้นมาทันทีเลยนะ แต่เราก็จะวางไว้อย่างนี้สักประมาณ 15 นาทีแล้วเราจะกลับเข้ามาดูอีกทีหนึ่งเนาะว่าเป็นยังไง เดี๋ยวอีก15นาทีโมนาจะถ่ายให้ดูอีกนะคะว่าเป็นยังไงเนาะ แต่วันนี้ตอนนี้ก็ดีใจว่าตรงตัว T ไม่มีสีแดง มีแต่ตรงตัว C ก็โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นพลังกำลังใจให้คนไทยในต่างแดนด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ การ์ดไม่ตกนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ